เราอยากจะ ไกด์อีกอันหนึ่งคือวันนี้อยากจะไกด์ว่า เวลาทั้งหมดที่เราฝึกไปเนี่ย ก็เป็นการฝึกฝนเราด้วยแล้วก็ฝึกฝนคนอื่นด้วย อาตมาจะไกด์ไปสู่การกระทำนะ การกระทำตอนนี้การกระทำมันที่เรามีอยู่ในภาคฝืนเนี่ย บางครั้งเราก็ บางคนก็ไม่รู้จะฝืนอะไรไม่รู้จะฝืนยังไงฝืนภายนอกฝืนภายในเนี่ย ตอนนี้ บางครั้งเราต้องจับประเด็นให้ได้ชัดว่าไอ้การจะฝืนเนี่ย ฝืนอะไร นะ แล้วมันได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยตรงประเด็นมากที่สุดเนี่ยคือการฝืนอะไร แต่ก่อนที่จะไปพูดเรื่องการฝืนน่ะ อยากพูดเรื่องไอ้ การกระทำก่อนว่า หนึ่งเบื้องต้นจริงๆเนี่ยอยากให้พวกเราเน้นความรู้สึกที่ตัวเน้นความรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติเดิมแท้เนี่ย นะ เราลองหัด ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกในกลุ่มแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย เราต้องหัดไอ้สัมผัสไอ้ความรู้สึกตัวธรรมชาติเดิมแท้ๆธรรมชาติแท้ๆเดิมแท้ๆที่ยังไม่ได้ผ่านการกระทำอะไรเลยแต่มันมีอยู่แล้ว ความรู้สึกที่มันมีอยู่แล้วมันเป็นอยู่แล้วอ่ะ มันสัมผัสอยู่แล้วอ่ะ อันเนี้ย จะต้องทำความเข้าใจตัวนี้ให้ได้ก่อน แล้วมันจะไปสู่การฝืนได้ ไอ้ธรรมชาติของตัวรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติเดิมแท้เนี่ย ที่ทุกคนมีอยู่แล้วที่จะมาพยายามย้ำตรงนี้บ่อยๆเนี่ย ให้มันชัดเจน นะให้มันชัดเจน ให้สังเกตให้ชัดเจนว่าไอ้ธรรมชาติเดิมแท้คืออะไร ธรรมชาติที่ตัวรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติคือ มันเป็นตัวรู้สึกตัวที่เกิดหลังสภาวะหรือเกิดหลังอาการน่ะ ไอ้ตัวเนี้ย เป็นความรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติเดิมแท้เลย ที่มันเกิดหลังอาการทั้งหมดเลยนะ มันจะเป็นปัจจัยต่อไปได้ ไม่ว่าจะมีอาการอะไรก็ตามเกิดขึ้นเนี่ย พยายามปล่อยให้อาการต่างๆของชีวิตเนี่ยมันเกิดมากระทบแล้วก็เกิดขึ้นมาก่อน มีขึ้นก่อนเกิดขึ้นก่อนเป็นขึ้นก่อน แล้วภาวะของตัวรู้เราจะรู้ตาม รู้ตามรู้ตามที่มันเป็นแต่ไม่ไปตามมัน อันเนี้ย มันจะเป็นภาวะของความรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติเดิมแท้ ที่เป็นของจริงเนี่ย คือให้มันมีอาการเกิดก่อน โดยเฉพาะยิ่งอาการของอายตนะต่างๆเนี่ย เขาเรียกว่า หลักๆเขาจะเรียกว่าทางภาษาพระเขาเรียกว่าอาการของธาตุสี่และขันธ์ห้า อาการทั้งสองส่วนเนี้ย ให้เขาเกิดก่อน ให้เขาธรรมชาติเดิมแท้ของธาตุสี่เขาปรุงแต่งก่อน เขาก็จะปรุงแต่งอาการขึ้นมาให้เราเห็น เขาจะทำอาการต่างขึ้นมาให้เราเห็นเช่น ทำให้ตาเห็นรูปบ้าง ทำให้หูได้ยินเสียงบ้างทำให้จมูกได้กลิ่นบ้างทำให้ลิ้นรู้รสบ้าง ทำให้กายสัมผัสกับเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงเจ็บปวดเมื่อยเพลียบ้าง เนี่ย อาการพวกนี้เขาจะมาเกิดขึ้นมาก่อน และ ธรรมชาติของตัวรู้เขาก็จะรับรู้อาการเหล่านี้ตรงๆตามที่อาการเหล่านี้เป็น นี่คือประเด็นส่วนขันธ์ห้าก็คือภายในที่เขาปรุงเป็นความคิดขึ้นมาก่อนบ้างอารมณ์พอใจไม่พอใจอารมณ์กังวลอารมณ์ รู้สึกแบกรู้สึกเป็นภาระรู้สึกหนักรู้สึกจริงจังนี่คืออารมณ์ภายในที่เขาจะเกิดก่อน แล้วภาวะของตัวรู้ธรรมชาติเขาก็จะไปรับรู้ลักษณะของมันโดยตรง อันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวกับรูปแบบเลยนะ แต่เป็นรูปแบบแบบธรรมชาติที่มีสภาวะและมีอารมณ์เกิดขึ้นมาก่อน แล้วเราก็รู้ นี่คือหลักการการปฏิบัติมัน เพื่อจะต้องการให้จิตเราอะสัมผัสกับไอ้ตัวรู้ที่เป็นธรรมชาตินี้ให้มากที่สุด ให้มากที่สุดจนกระทั่งใจเราเนี่ย รู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาตินี่แหละ มันทำให้ มันเป็นเป้าหมายของเราที่เราจะฝึกฝนและพัฒนาให้เข้มแข็ง เราไม่ได้เอาเป้าหมายของการฝึกความรู้สึกตัวที่เกิดจากรูปแบบ ที่เราทำเช่นรูปแบบของการกดบ้าง รูปแบบของการสร้างจังหวะเดินจงกรมบ้างหรือรูปแบบอื่นๆเนี่ยที่เราทำขึ้นมาในรูปแบบเนี่ยนี่เป็นความรู้สึกตัวที่เราทำขึ้นมาเพื่อส่งเสริมความรู้สึกตัวธรรมชาติ นี่คือประเด็นแรกนะ อยากไกด์พวกเราทั้งหมดว่าให้หัดกับความรู้สึกตัวแบบธรรมชาติเพราะว่ามันมีอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะไปทำอะไร ที่ไหนภาวะพวกนี้มีอยู่ดาดเดือด มีอยู่เกลื่อน มีอยู่เต็มไปหมดเลย ตั้งแต่ตื่นจนหลับ ภาวะที่เป็นมันเขาเกิดเองเป็นเอง นะแล้วตัวรู้เขาก็รู้ลักษณะอาการเหล่านั้นเองเนี่ย แต่เราอ่ะจิตเราเนี่ยไม่คุ้นชิน ไม่ค่อยคุ้นชินกับภาวะเนี้ยความรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติเนี่ยนี่คือประเด็นแรก ทีนี้ เราต้องเข้าใจอีกอันหนึ่ง พอเรารู้จักหลักตรงนี้ชัดๆแล้วเราก็ฝึกซ้อมตัวนี้บ่อยๆแล้วมันจะเริ่มสบายขึ้น เพราะความรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาตินี่มันไร้การกระทำ นี่คือหัวใจสำคัญนะ ความรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่มีการกระทำ ใดๆทั้งสิ้น กับ อาการของธาตุสี่ที่มันปรุงแต่งขึ้นมากับอาการของขันธ์ห้าที่กำลังคิดนึกคิดเป็นอารมณ์ขึ้นมาเนี่ย ความรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติเดิมแท้เนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรกับพวกนี้ ที่เราทำกันอยู่เนี่ย เราชอบไปเวลาเมื่อมันมีอาการของธาตุสี่ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายเกิดขึ้นมาปุ๊บ เราชอบมีบางสิ่งบางอย่างชอบมีการกระทำเข้าไป การกระทำในใจเข้าไปหรือแม้แต่ความคิดนึกในอารมณ์ภายในเช่นมันโกรธมันเกลียดมันอึดอัดมันเบื่อมันเซ็งอะไรพวกนี้ นี่ก็เป็นภาวะหนึ่งของมัน ที่มันเกิดขึ้นมาให้เราได้เรียนรู้แต่มันไม่ใช่แต่ใจทำนะแต่เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาเขาปรุงแต่งของ ผลของเขาคือการปรุงแต่งของสังขารที่เป็นความคิดขึ้นมา แต่ถ้ามันเป็นตัวรู้ที่มันฝึกรู้จริงๆเนี่ยจะรู้เลยว่ารู้สึกตัวเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรเลย เขาไม่ใช่ไปทำอะไรกับอารมณ์พวกนี้แต่เขารู้การกระทำของอารมณ์พวกนี้ นี่คือเคล็ดลับของมันอันหนึ่ง ถ้ารู้สึกตัวจริงๆเนี่ย เขาจะไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรกับอารมณ์ทั้งนั้นเลย เขาจะเป็นรู้ว่าอารมณ์เขากำลังทำกันอยู่ อันนี้ มันเป็นหลักสำคัญ เพราะตรงนี้เอง เวลาเราจะฝึกฝืนน่ะ ด้านในนะ ที่เราจะฝึกฝืนน่ะ ฝึกฝืนที่จะไม่กระทำอะไรเลย กับทุกสภาวะ กับทุกอารมณ์ นี่คือตัวฝึกฝืนด้านในที่แท้จริง เพราะว่าถ้าเราฝึกฝืนผิดเนี่ย มันจะลงไปสู่การกระทำอีกแล้วจิตมันจะ ทำไม่เลิก หรือไม่สามารถเลิกการกระทำได้ ผลสุดท้ายมันจะตกไปฟากฝั่งของตัณหา ไม่ใช่ฟากฝั่งของอุเบกขา ฉะนั้นตรงเนี้ย หัวใจของการฝืนจริงๆฝืนที่จะไม่กระทำอะไรเลยกับทุกๆสภาวะ ที่เกิดขึ้น มันอยากให้มันอยากไป แต่เรารู้การอยากนั้น ตามที่ความอยากมันเป็นแต่เราไม่กระทำอะไรเลยไม่ไปไล่เขาไม่ไปตามเขานะ คอยดักเรียนรู้เขาเฉยๆ เราจะเห็นได้ว่าไอ้ตัวรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติเดิมแท้เนี่ย เขาจะไม่ทำอะไรกับสภาวะใดๆทั้งสิ้น และผลสุดท้ายเขาจะเห็นว่าธรรมชาติเดิมแท้เขาก็จะจัดการกับสภาวะเหล่านั้นเองจัดการกับอารมณ์เหล่านั้นเองว่ามันมาแล้วมันก็ไปมันมาแล้วก็เปลี่ยนไป มันเปลี่ยนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เปลี่ยนไป ทำยังไงให้ตัวธรรมชาติเดิมแท้เนี่ยเขาได้ทำงานได้เต็มที่ คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยโดยการที่เราที่จะไม่ไปแทรกแซงเขา อันนี้คือหัวใจของการฝึกฝืนด้านใน ถ้าเราฝึกฝืนด้านในอ่ะถ้าเราฝึกฝืนยังมีการกระทำอยู่เนี่ยมันยังไม่ใช่ความรู้สึกตัวที่เป็นเพียวๆนะมันไม่เป็นเพียวไลท์ แต่ความรู้สึกตัวที่เป็นเพียวไลท์เนี่ยเป็นความรู้สึกตัวที่ ไม่ได้มีการกระทำอะไรเลย ถ้าเขาจะทำเขาทำหน้าที่แค่ รู้การกระทำของมัน เท่านั้นเองแต่ตัวของไม่ได้กระทำ นี่แหละเป็นความรู้สึกตัวที่ซื่อๆเลยจะเข้ามาบททดสอบว่าเราต้องฝืนอะไร คือฝืนที่จะไม่กระทำอะไรกับทุกสภาวะ ทั้งหมดทั้งมวลเลย เพียงแต่ว่าเปิดใจยอมรับทุกเรื่องราวของมัน แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามวิถีทางของมันแต่เราไม่ไปตามมัน เราแค่ รับรู้การกระทำของมันแล้วเราจะเห็นเลยว่าแต่ละอาการแต่ละลักษณะของมันเนี่ย มันจะ เป็นทุกอย่างเลย และมันจะเปลี่ยนแปลงทุกเรื่องแล้วมันก็จะแตกสลายทุกเรื่องเลยนี่คือแนวทางของมันทั้งหมดไม่ว่าจะมาในรูปลักษณ์แบบไหน จะมาในรูปลักษณ์แบบดีแบบมีความสุข หรือมาในรูปลักษณ์แบบ โมโหฉุนเฉียววุ่นวาย สับสนหรือจะมาในรูปลักษณ์แบบความสงบ อะไรต่างๆที่เป็นรูปลักษณ์แบบไหนก็ตาม ให้จับประเด็นให้ได้ว่าวิธีการฝืนทั้งหมดเนี่ย เราไปฝืนตัวนี้ เพราะว่าถ้าเราไม่ฝืนตัวนี้ปุ๊บเนี่ยแม้แต่การฝึกฝืนเราเนี่ยบางที เราทำด้วยการฝืนอีกก็มี แต่ในเบื้องต้น มันก็ต้อง ในเบื้องต้นที่มันยังไม่รู้จักหลักการก็ต้องช่วยไปก่อน แต่จำหลักประเด็นมันให้ชัดว่า เวลาเราฝึกปฏิบัติทั้งหมด สู่ตัวนี้ให้ได้ ตัวธรรมชาติเดิมแท้ให้ได้ที่ ตัวรู้สึกตัวธรรมชาติเดิมแท้ที่เขาไม่ได้ทำอะไรกับทุกสภาวะเลย เขามีแต่หน้าที่ทำหน้าที่รู้สภาวะรู้อารมณ์ของแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่มันกำลังทำงานกัน อยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับทำไปมากเข้ามากเข้ามากเข้านะ มันจะเหมือนกับเรานั่งดูเขาทำงาน แต่ตัวเราไม่ได้ทำงานแต่รู้เรื่องงานที่เขาทำ นึกถึงตัวอย่างหยาบๆให้เห็นชัดนะ มันเหมือนเรามีลูกน้อง ลูกน้องมาทำงานอยู่ แต่เราไม่ได้ทำงานแต่เรารู้เรื่องงานของมันที่มันกำลังทำอยู่ แล้วก็เห็นข้อดีข้อด้อยข้อเสียข้อถูกข้อผิดของมันทั้งหมดเลย นะแต่ใจเราอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เป็นธรรมชาติ ของมันธรรมชาติของอารมณ์มันกระทำกันอยู่แล้ว ธรรมชาติของธาตุสี่เขาก็ทำอยู่แล้วธรรมชาติของขันธ์ห้าเขาก็ทำอยู่แล้ว และธรรมชาติของตัวรู้ก็รับรู้การกระทำเท่านั้นเอง เดี๋ยวบอกว่าเวลาเราฝึกตัวรู้สึกตัว รู้แล้ว ไม่รีบทำอะไรตรงนี้แหละเป็นความรู้สึกตัวที่ เราฝึกฝืนมาตรงนี้ พยายามจับหลักการอันนี้ให้ดีๆ แม้แต่บางครั้งเราต้องดูแลคนนู้นคนนี้เนี่ยเราเข้าไปสู่การกระทำก็ให้รู้ว่านี่เรากำลังเข้าไปสู่การกระทำนะ แต่เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ถอนออกมาดูพฤติกรรมมันแม้บางครั้งมันจะมีความกังวล เราก็เห็นอาการกังวลกำลังทำงานอยู่ แม้แต่มีความ อะไรอึดอัดขัดเคืองเราก็เห็นอาการขัดเคืองที่มันกำลังทำงานอยู่ บางทีบางครั้งก็จะมีความไม่พอใจเราเห็นความไม่พอใจนั่นกำลังทำงานอยู่แต่เราเป็นคนรู้การกระทำนั้น นี่คือหลักการของการฝืน เนี่ยหัวใจของการฝืนคือฝืนที่จะ ลดการกระทำในใจลง เพื่อเข้าสู่ภาวะความรู้สึกตัวเดิมแท้จริงๆที่มันไม่ได้กระทำอะไรเลย แต่มันรู้การกระทำของอารมณ์ทั้งหมด เนี่ยทั้งหมดทั้งหมดเลย ถ้ามันไปตรงนี้ได้ปุ๊บตัวมันเองจะเบา ตัวมันเองจะสบาย ตัวมันเองจะสนุกรู้สนุกดูสนุกเห็นแต่ไม่ได้สนุกเป็นไปกับมัน แต่ตัวสภาวะต่างๆจะเป็นไปด้วย อยากไกด์ไลน์ให้ตรงเนี้ยจับหลักประเด็นนี้ให้ได้ นะประเด็นที่จะบอกให้จับหลักคือหนึ่ง ให้รู้จักสรุปนะให้รู้จักความรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติเดิมแท้ เนี่ยที่เกิดหลังอาการ เกิดหลังสภาวะ นะที่มีอาการเกิดก่อนสภาวะเกิดก่อนแล้วก็รู้ไป เขาก็จะไปรู้ลักษณะของอาการนั้นสภาวะเหล่านั้นตามที่มันแสดงตัวมา นี่คือประเด็นอันหนึ่ง แล้วก็อันที่สองก็คือว่า ให้รู้จักความรู้สึกตัวแท้จริงเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไร เขาทำหน้าที่ของเขาอย่างเดียวคือรู้การกระทำ เนี่ย นี่คือประเด็นที่สองประเด็นที่สามการฝึกฝืนคือฝึกฝืนว่าจิตเราน่ะถ้ายังอยากกระทำอะไรอยู่กับทุกๆสภาวะนั้นให้ลดมันให้ฝืนมัน นะให้ฝืนมันที่จะไม่กระทำอะไรเพื่อเติมอุเบกขาในใจเราให้เข้มแข็งขึ้น อันเนี้ย เป็นหลักการในการฝืนด้านในโดยตรง ส่วนด้านนอกเราก็หัดไปอาจจะฝืนเรื่องกาแฟบ้างอะไรบ้างนี่ก็เป็นเรื่องด้านนอก ที่เราหัดไปแต่ด้านในใจเราอะต้องฝึกตัวนี้ให้เข้มแข็งให้ได้ ไม่งั้นแล้วจิตเราจะไม่พ้นไปจากข่ายของตัณหา ข่ายของความ ทำงานไม่เลิกนะ แทนที่ตัวรู้สึกตัวเดิมแท้มันเป็นอีกฟากฝั่งหนึ่งมันไร้การกระทำ แต่รับรู้การกระทำ อันนี้อยากให้ข้อคิดตรงจุดนี้เอาไว้ให้พวกเรา เพื่อพวกเราจะได้ นำสิ่งเหล่านี้มาฝึกด้วยนะ ฝึกด้วย ส่วน การจะเอาไปไกด์ไลน์อะไร ต่างๆให้จับหลักมันให้ถูก นะให้แค่3ประเด็นนี้เอาไว้ แต่อีกประเด็นหนึ่งสุดท้ายประเด็นสุดท้ายคือเรื่องทั้งหมด ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกอะไรก็ตามปุ๊บ ให้จำไว้เลยว่าเรื่องทั้งหมดนี่ มันเป็นเรื่องปัจจุบันเป็นหลัก นะไม่ใช่เอาเรื่องอดีตอนาคตเป็นหลัก ต้องเป็นเรื่องเฉพาะหน้า เรื่องเฉพาะหน้าแท้ๆเลยการภาวนาทั้งหมด ต้องรวมลงมาสู่ อารมณ์ปัจจุบันให้ได้เหตุการณ์เฉพาะหน้าให้ได้ เพราะว่าการกระทำทั้งหมดเนี่ยถ้าเราไม่ทันเหตุการณ์เฉพาะหน้าเราจะหลงไปสู่การกระทำเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเราก็จะเริ่มฟื้นมันขึ้นมาอีก ถ้าเราทันปัจจุบันแล้วก็ พอมันเผลอจะไปกระทำอะไรปุ๊บเรารู้ปั๊บเราถอนออกมา ถอนออกมามันจะเท่าทัน แต่บางครั้งถ้าเราหลุดไปจากปัจจุบันแล้วเนี่ยเราลงไปสู่การกระทำตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ เพราะว่าในจุดปัจจุบันเนี่ยเป็นจุดที่ไม่ต้องกระทำอะไรเลยเป็นจุดที่กำลังฝึก รู้การกระทำโดยตรง ของทุกๆอารมณ์ อันนี้อยากฝากอันนี้ไว้ให้ว่า จุดที่เราจะตั้งต้นคือจุดปัจจุบัน ที่ไร้การกระทำ แต่รับรู้การกระทำนี่คืออารมณ์ของตัวรู้สึกตัวจริงๆ ที่เป็นธรรมชาติที่เป็นเดิมแท้ที่จะพาไปสู่จิตเป็นอิสระทุกเรื่องราวให้ได้ นะและปล่อยให้เรื่องราวนั้นเขาจัดการกันเองเขาทำกันเองเขาสลายกันเองเขาเป็นทุกข์ของเขาเอง นี่ต้องมาตรงนี้นะ เลยอยากจะฝากไว้ 2-3 ประเด็นนี่แหละนะ อยากไกด์ไลน์ให้พวกเราได้ฝึกกันด้วยแล้วก็เอาไป guideline เพื่อนๆสมาชิกด้วยก็ขอให้พวกเรา ตั้งใจกันนะ เพราะชีวิตนี้ทั้งชีวิตเนี้ย มันไม่มีอะไรวิเศษเท่ากับการฝึกปฏิบัติ พัฒนาเรื่องจิตวิญญาณหรอกนะ เรื่องภายนอกนะ จะทำให้ดีแค่ไหน มันก็ได้แค่นั้นแหละ แต่เรื่องภายในเนี่ย ถ้าทำให้ดีแล้วเนี่ยชีวิตเราเนี่ยมันจะดีตลอด โดยเฉพาะชีวิตด้านใน ฉันพยายามเราอาจจะทำเรื่องนู้นบ้างทำเรื่องนี้บ้างภาระนู้นนี้บ้างแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย ให้มันเห็นว่า เรารู้การกระทำไม่ใช่เราลงมือไปกระทำ ลองแยกให้ชัดเห็นกายมันเดินไม่ใช่เราเดินเห็นกายมันสร้างจังหวะไม่ใช่เราสร้างจังหวะ นะเราเป็นคนดูเราเป็นคนรู้ เราเป็นคนเห็นการกระทำของร่างกายที่เดี๋ยวมันทำนู่นทำนี่ทำนั่นของมันตลอดเวลา เดี๋ยวทำให้เจ็บท้องอุจจาระปัสสาวะหิวข้าวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวปวดเดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวเคลื่อนไหวเดี๋ยวกระพริบตาเดี๋ยวหายใจหรือแม้แต่หูมันก็ทำ นะ นั่นก็คงจะพอประมาณนี้แหละ